สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมเข้าสู่ดวงรายปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือคริสตศักราช สองพัน ยี่สิบสอง นั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นภาพรวมรายปีของชาวลัคนาราศีพฤษภ เท่านั้นนะคะ ว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นมาบ้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ส่วนในแต่ละเดือนนั้นก็จะต้องไปดูรายละเอียดปลีกย่อยเพิ่มเติมใน คลิปรายเดือนกันต่อไปอีกทีนะคะ ขอบคุณที่คอยสนับสนุนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่หมอกันมาโดยตลอดเป็นอย่างดีนะคะ หากสนใจดีลดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถ inbox ได้เลยก็จะมีค่าใช้จ่ายเป็นค่าครู ให้กับแม่หมอหน่อยนะคะ สามารถเข้าไปดูที่หน้าเพจได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในปีนี้ของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น ภาพรวมจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในปีนี้ของชาวลัคนาราศีพฤษภไพ่แทนตัวใบแรกของคุณเลยก็คือเป็นไพ่ Major Arcana คือ Devil นะคะ ใบต่อมาที่เป็น Major Arcana ก็คือ Hermit นะคะ ใบต่อมาก็เป็นไพ่ The Death นะคะ เท่ากับว่าในปีนี้ของชาวลัคนาราศีพฤษภนะ ก็จะมีเรื่องราวให้คุณได้เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผ่าน มากขึ้นนะคะ คุณจะได้แบบ รู้สึก หลุดพ้นจากสภาวะบางอย่างที่คุณกำลังหลงไหลลุ่มหลงจนคุณขาดสติอยู่นะ ในปีนี้นะคะ คุณชาวลัคนาราศีพฤษภคุณจะมีความรู้สึกเป็นไพ่เดวิลคือคุณมีความอยากได้ อยาก มีหลงไหลคลั่งไคล้ความเชื่ออะไรบางอย่าง ใน เรื่องที่คุณกำลังเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ถูก โดยเฉพาะเรื่องกามารมณ์นะคะลาภยศสรรเสริญนะ เพราะคุณเห็นไหมคะ เป็นผู้หญิงที่แก้ผ้าเนาะ เปลือยหน้าอกนะคะ และยังมีถ้ามองดีๆเนี่ย ก็จะมีร่างของผู้ชายคนหนึ่งนะคะ เป็นลางๆนะ เหมือนเป็นปีศาจที่คอยแบบ พูดเป่าหู นะคะ แล้วนำมือของเขาเองเนี่ย คนนี้เห็นไหมคะ ขึ้นมาโอบตัวหญิงสาวนะคะ ทำให้เขาให้เธอรู้สึกว่าเธอหลงไหลคลั่งไคล้อยากได้เขามาเหลือเกิน เขาอยู่ในจินตนาการเหลือเกินนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย ความคิดของคุณระวังการถูกครอบงำนะคะ ในเรื่องราวบางอย่างนะ การเงินในปีนี้ของคุณก็ค่อนข้างที่จะต้องกระเบียดกระเสียรสมถะมากขึ้นนะคะ มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลง เกี่ยวกับเรื่องการงานลูกน้องบริวารนะคะ ในชั่วพริบตาถึงช่วงเวลาที่คุณจะต้องเปลี่ยนคุณก็จะ ต้องเปลี่ยนนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภด้วยความที่คุณเป็นคนที่ดื้อนะคะ เป็นราศีธาตุดินและเป็นราศีฟิกไซอีกด้วย ดังนั้นแล้วเนี่ยคุณก็เลยจะต้องโดนยาแรง เพราะว่าใน ปีที่ผ่านๆมาเขาก็เคยมาเตือนคุณแล้วนะคะ แต่พอยูเรนัสเดินเข้าอยู่ในตัวคุณในปีนี้เนี่ย จริงๆเขาก็เดินมาอยู่ในระยะเวลาสักพักนึงแล้วนะคะ แล้วแต่ระยะเวลาองศา ของแต่ละคนว่าจะโดนเร็วหรือช้า แต่บอกได้เลยว่าปีนี้ของชาวลัคนาราศีพฤษภทั้งหลายนี่ เขาเริ่มเดินหน้าแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงเรื่องราวในชีวิตของคุณเปรียบเสมือน ความตายนะคะ แค่เพียงเสี้ยววินาทีคุณก็ ต้องจากไปแล้วนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ เขาจะมาให้คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณวาดหวังคิดหวังไว้นะคะ ไม่มีอะไรแน่นอนว่า คุณจะได้อย่างที่คุณคิดนะคะ เพราะบางอย่างที่คุณมองคิดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นระยะไกลมากเกินไป แต่ยังไม่ได้ลงมือทำโปรเจกต์ทั้งหลายที่คุณวางเอาไว้เนี่ย นะคะ มันค่อนข้างมีเยอะมากมายเลย จนคุณไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหน และคุณก็ยังไม่เริ่มต้นลงมือทำจริงจังสักทีนะคะ คุณจะเก็บทุกอย่างและทำให้ทุกอย่างเริ่มต้นไม่ได้นะคะ ต้องค่อยๆ ทำทุกอย่างไป สิ่งหนึ่ง ที่ชาวลัคนาราศีพฤษภต้องเรียนรู้ในปีนี้อย่างที่บอกนะคะ เป็นไพ่ความตายนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่มีอะไรที่จะยืนยงคงอยู่มั่นคงถาวรตลอดไปนะคะ คุณจะไม่มีทางอยู่ในที่เดิมต่อไป ตลอดชีวิต เพราะคุณจะต้องพัฒนาและก้าวหน้าต่อไปเรื่อยๆนะคะ ใน ปีนี้เนี่ยนอกจากว่าคุณจะ ต้องประหยัดกระเบียดกระเสียนในเรื่องเงินแล้วนะคะ สิ่งที่คุณจะทำให้คุณหมดเงินค่าใช้จ่ายไปด้วยเช่นกันก็คือเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่คุณอยากรู้อยากเห็นอยากเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนนั่นเองนะคะ ยังไม่ใช่ปีที่จะสามารถเดินทางไกล ไปต่างประเทศได้ แต่เดินทางระยะใกล้ขนาดนี้คุณก็ยังมีความระแวงนะคะ รู้สึกได้ว่ามันน่ากลัวเกินไป มีเรื่องราวที่จะต้องระวังจะไปดีไหม จะออกดีหรือเปล่า หรือเดินทางไปได้ มากแค่ไหนนะคะ พี่น้องก็ไม่สามารถช่วยเหลือคุณได้เพราะในเรื่องราวบางอย่างของคุณที่คุณทำมาในอดีตทำให้เขาเหล่านี้ได้แต่นั่งมองและ คอยให้กำลังใจคุณอยู่ห่างๆนะคะ การลงทุนหรือการ คบหากับ ใครสักคนเพื่อที่จะมาเป็น คู่รัก คู่ค้าการลงทุนนะคะของคุณยังไม่ใช่ปีที่ ดีเท่าไหร่นักนะคะ ยังอยู่ในช่วงที่เป็นสภาวะทรงๆนะ เพราะมันเป็นไพ่หกดาบนั่นเองนะคะ ก็ มีเกณฑ์ที่จะต้องพัดภาคบุตรหลานในที่นี้ก็คือ อาจจะไม่ได้อยู่เลี้ยงดูบุตรหลานของตัวเองนะคะ หากคุณมีลูกคุณก็อาจจะต้องฝากลูกไว้กับญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ในกรุงเทพและตัวคุณเดินทางไปทำงานอีกจังหวัดหนึ่งแบบนี้นะคะ หากคุณคิดที่จะไป ศึกษาเรียนต่อในต่างประเทศปีนี้ก็บอกได้ว่ายังไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะสามารถไปได้นะคะ ต้อง รออีกสักระยะหนึ่งของคุณนะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไปในครั้งนี้เนี่ย โอกาสที่จะกลับมาใน ถิ่นอาศัยที่คุณกำลังอยู่ในตอนนี้เนี่ยค่อนข้างยาก เพราะคุณคิดว่าคุณไปปุ๊บคุณก็จะไปอยู่ถาวรและ ไม่กลับมาอีกเลยนะคะ มันจะมีเรื่องราวทำให้คุณต้องเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในปีนี้ของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนมกราคมจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีพฤษภเดือนมกราคมนี้นะคะ มีเรื่องราวให้คุณหมกมุ่นกุ่นคิดเยอะมากเลย เพราะว่ามันเป็นไพ่เดวิลนะคะ คุณจะมีเรื่องราวที่คุณ มองถูกเป็นผิด และมองผิดเป็นถูกได้นะคะ ระวังการหลงคารมใครสักคนหรือเข้าไปอยู่ในวังวนพันธนาการบางอย่างที่คุณไม่สามารถถอนตัวคุณเองออกมาจาก เรื่องราวเหล่านี้ได้ สิ่งที่จะทำให้คุณเลือกที่จะออกมาได้จริงๆก็คือสติ นะคะ ความอย่างรู้ของคุณและการตระหนักในคุณงามความดีของตัวคุณเอง เลือกที่จะอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง ไม่ลุ่มหลงในเรื่องราวต่างๆ ที่กำลังคอยเข้ามาหลอกล่อเหมือนล่อเหมือนปีศาจตนนี้นะคะ ต่อมานะคะอ๋อในการเงินเดือนมกราคมนี้ก็ให้ระวังการตามใจการช็อป ในจุดที่คุณอยากได้อยากมีนะ คุณจะใช้เงินเกินตัวนะ ชาวลัคนาราศีพฤษภให้ระวังให้ดีนะคะ มันจะกลายเป็นภาระหนี้สินรุงรัง และต่อเนื่องมายันเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ที่ทำให้คุณจะต้อง มาคิดให้รอบคอบนะคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายมากขึ้น สมถะแบบ คุณ Hermit คนนี้นะคะ เป็นฤาษีนะ หากคุณกำลังรู้สึกว่าวุ่นใจในเดือนมกราคม ในเดือนกุมภาพันธ์นี้บอกได้เลยว่า คุณจะหันหน้าเข้าหาธรรมะศาสนามากขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือมากขึ้น ทุกๆทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องใช้สติรอบคอบนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ เพื่อที่จะดำเนินชีวิตไปอย่างเป็นปกติสุข ที่สุด เดือนนี้บอกได้เลยว่าคุณค่อนข้างที่จะไม่ออกมาพบเจอ สังคมโลกภายนอกบ้างนัก บางอย่างคุณจะตกผลึกได้ในใจของคุณเอง ด้วยตัวของคุณเองจากสติปัญญาอันฉลาดหลักแหลมของคุณ นั่นเองนะคะ การกินการอยู่ของคุณนะ ก็ค่อนข้างที่จะต้องประหยัดมากขึ้นระมัดระวังรอบคอบมากขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ในเดือนมีนาคมนะคะ เป็นไพ่ Nine of Wands นะคะ ถ้าเป็นไพ่ Rider Waite ก็คือ เก้าไม้เท้านั่นเองนะคะ ในเดือนนี้ก็บอกได้ว่าคุณก็จะมีเรื่องราวให้คุณมอง ไปในอนาคตข้างหน้ามากขึ้น แต่การมองไปข้างหน้าของคุณในครั้งนี้ก็คือนำอดีตจากประสบการณ์ที่ผ่านมาของตัวคุณเอง มานั่งคิดทบทวนว่าคุณอยากจะไปต่อหรือพอแค่นี้เพราะคุณเหนื่อยล้ามากๆแล้วนะคะ จากเรื่องราวต่างๆที่คุณเริ่มต้นมาตั้งแต่ต้นปีนะ แต่ถามว่าคุณยอมแพ้หรือยังก็บอกได้ว่าคุณยังไม่ได้ยอมแพ้ขนาดนั้น เพราะมือคุณก็ยังจับดาบอยู่แบบนี้นะคะ เพียงแต่ว่าคุณขอที่จะพักก่อนหยุดก่อนตั้งสติก่อน ในทุกๆอย่างทุกๆเรื่องนั่นเองนะคะ สอดคล้องมาจากเดือนกุมภาพันธ์ นี้นะคะ เดือนนี้คุณก็เลยเลือกที่จะหยุดนิ่งสต็อปทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินทางการเที่ยวการวางแผนอะไรก็ตามนะคะ เพื่อให้ตกผลึกในตัวเองเสร็จปุ๊บแล้วก็มาเริ่มในเดือนเมษายนนะคะ ที่เป็นไพ่สามเหรียญนะคะ คุณจะได้พบเจอผู้รู้ คู่หูเพื่อนร่วมทาง คนที่คอยชี้แนะและสนับสนุนคุณให้ทุกๆอย่าง แม้กระทั่งเครื่องมือในการที่จะทำให้ฝันของคุณเป็นจริง สิ่งที่คุณชอบโดยเฉพาะเรื่องงานศิลปะครีเอทีฟความคิดสร้างสรรค์ สิ่งอะไรที่เป็นสวยๆงามๆนะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคุณชอบมากๆ และของที่เป็น มูลค่าสูงของเก่าเนี่ยคุณจะยิ่งชอบเข้าไปใหญ่นะคะ ในเดือน เมษายนนี้ก็บอกได้เลยว่าคุณจะเริ่มเห็นรูปร่างของคุณแล้วว่าคุณจะเริ่มเดินไปในทางไหนของชีวิต นะคะ เงินก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ จากการที่มีคนทั้งหลายคอยมาช่วยเหลือคุณคนนี้นั่นเองนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนะคะ เป็นไพ่หกดาบนะคะ คุณจะรู้สึกอ้างว้างโดดเดี่ยวนิดนึง เพราะว่าตัวคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากที่จะขยับเขยื้อนกายหรือตัดสินใจไปที่ไหนเลยนะคะ อีกคนนึงก็ไม่ได้มาสนใจคุณ คุณก็มองไปบนท้องฟ้าและตัวคุณเองอีกคนนึงก็ ที่มาด้วยกันกับคุณเนี่ยเขาก็มีเรื่องราวให้คุณ อยู่กับตัวของตัวเองและตัวของเขาเองไม่ไม่คิดที่จะแบบ หันมาเป็นที่ปรึกษาให้คุณนะ คุณก็เลยรู้สึกว่าอ้างว้างโดดเดี่ยว สิ่งหนึ่งที่จะบอกชาวลัคนาราศีพฤษภได้ก็คือ ในเมื่อคุณเลือกได้ว่าคุณจะจับ ไม้พายของเรือคันนี้แล้วพายต่อไปหรือจะหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้ คุณจะเลือกอยู่ที่เดิมแล้วก็หรือจะก้าวไปข้างหน้าก็อยู่ที่ตัวคุณเองทั้งนั้นนะคะ แต่บอกได้ว่าถ้าคิดที่จะลงทุนในปีนี้ก็ หยุดไว้ก่อนนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ชะงักงานไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีสำหรับคุณนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ คุณจะตัดสินใจได้ชัดเจนแล้วว่าคุณจะอยู่หรือจะไปไปนะคะ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานประจำลูกน้องบริวาร จะ ออกจากงานนะคะ เป็นตัวคุณหรือเขา หรือเพื่อนร่วมงานของคุณก็จะออกจากงานของคุณไปนะคะ ไม่อยู่กับคุณทำให้คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงสถานะ การเติบโตทุกอย่างมันอยู่ที่สภาวะเสี้ยววินาทีเท่านั้นนะคะ เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่เดทนะ และยมทูตก็คือคนนี้ นะคะ ถือเคียวอยู่นะ เห็นไหม และผู้หญิงคนนี้นะคะ ยืนยืนอยู่ก็ท่านก็มากระชากผ้าปุ๊บ เสร็จปุ๊บก็สามารถหลุดลอยไปได้เลย ดังนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกได้ว่าทุกอย่างเนี่ย ไม่มีอะไรแน่นอน ในเดือนมิถุนายนนี้คุณก็จะ นึกได้และตกผลึกได้นั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ ในทุกๆอย่างคุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองโดนบังคับเปลี่ยนในเดือน มิถุนายนนี้นั่นเอง ดังนั้นแล้วเนี่ยบอกได้ว่าครึ่งปีแรกของชาวลัคนาราศีพฤษภก็ค่อนข้างมีเรื่องราวที่หนักหน่วงทำให้คุณต้องมาตกผลึกในเดือน มิถุนายนนั่นเองนะคะ และในเดือนกรกฎาคมนะคะ คุณจะเริ่มตัดใจตกผลึกได้แล้ว คุณออกมาแล้วนี่ คุณก็จะเริ่มก้าวไปข้างหน้านะคะ โดยไม่หยุดพักนะ เพราะเป็นไพ่ อัศวินไม้เท้านะคะ Knight of Wands คุณก็จะเริ่มเดินทางออกไปแสวงหาจุดมุ่งหมายของคุณ ความก้าวหน้าของคุณ และทิศทางที่คุณต้องการ จะถึงหรือไม่ขอให้ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ เพราะคุณเท่านั้นที่รู้ดีว่าชีวิตนี้ของคุณในปีนี้คุณต้องการอะไร นะ เป็นปีเป็นเดือนกรกฎาคมของปีที่จะต้องเดินทางตั้งแต่ครึ่งปีหลังเลยทีเดียวนะคะ และในเดือนสิงหาคมนะคะ เป็น Page of Wands นะ เด็กน้อยเป็นเซตที่เป็นผู้หญิงนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยคุณก็จะได้เป็น เรียกว่ามีเพื่อนร่วมทาง แนวความคิด คนที่คอยมาเป็นไกด์นำทางให้คุณก็คือเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ ที่เป็นเด็กที่ช่างซุกซนขยันเรียนรู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนกล้าที่จะเริ่มต้นกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงในทุกๆอย่างไม่เกรงกลัวการเรียนรู้มีความสดใสร่าเริง เข้ามาทำให้ตัวคุณเป็นคนที่ มีความสุขมากขึ้น และตัวคุณกล้าที่จะริเริ่มลงทุนลงมือเรียนรู้เดินทางไปต่างประเทศท่องเที่ยวได้มากขึ้นด้วยเช่นกัน นะ ในเดือน กันยายนนะคะ เป็นไพ่ Princess of Swords นะคะ ในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีพฤษภคุณก็จะต้องเหนื่อยหน่อยนะ เพราะคุณจะเจอ ความดื้อรั้น ความมุ่งมั่นในตัวคุณเองนะ บางคนก็จะเจอลูกหลานของคุณที่ค่อนข้างที่จะดื้อรั้นนะคะ แต่ถามว่าเธอฉลาดไหม เธอฉลาด มีสติปัญญาปัญหาเล็กๆน้อยๆที่คุณกำลังเจอก็บอกได้เลยว่า คุณจะผ่านไปได้นะคะ คลี่คลายไปได้อย่างดี เพราะเป็นปัญหาระดับเด็กเด็กนะคะ เล็กๆน้อยๆไม่ใหญ่มากนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคุณ รับได้ให้ระวังความใจร้อนมุทุนุดุดัน และการดึงดันบางอย่างที่จะทำให้คุณเสียโอกาส ของคุณในเดือนกันยายนนี้ไปด้วยนะคะ บอกได้ว่าเดือนกันยายนนี้คุณไม่เหนื่อยเงินไม่มานะคะ ในเดือนตุลาคมนั่นเองนะคะ คุณจะได้เห็นทักษะความสามารถของคุณ คุณจะได้เรียนรู้ เรื่องราวบางอย่างจนชำนาญจากผู้ที่มีความรู้นะคะ เป็นไพ่แปดเหรียญนะ Eight of Cups นะคะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ คนชราท่านนี้เป็นผู้ที่ทรงคุณวุฒิที่จะสามารถถ่ายทอดทักษะความชำนาญของเธอ เห็นไหมคะ อาจจะเป็นงานปักผ้างานศิลปะบางอย่างที่เป็นความสวยความงาม คนที่เป็นผู้รู้เรื่องราวต่างๆที่คุณใช้เฉพาะทางนะ นำมาสามารถทำให้คุณคลี่คลายไปได้ เดือนนี้ในเดือนตุลาคมนี้คุณจะได้ทักษะ อันนี้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นและได้ทดลองใช้อย่างเต็มที่ การงานการเงินในเดือนตุลาคมก็จะเฟื่องฟูมากๆนะคะ การที่ใช้ทักษะในเดือนตุลาคมนี้จะสอดคล้องมาถึงเดือนพฤศจิกายนด้วยเช่นกันนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ เพราะบอกได้เลยว่าในเดือนพฤศจิกายนของชาวลัคนาราศีพฤษภนั่นเองคุณจะเป็น Nine of Coin นะคะ ก็คือเก้าเหรียญนะ คุณก็จะมีความอุดมสมบูรณ์พรั่งพร้อมหลังจากที่คุณได้ฝึกทักษะทุกอย่างของคุณนั้นมาแล้วในเดือนตุลาคมนั่นเองนะคะ กอบโกยมาแล้ว เดือนพฤศจิกายนก็เลยมั่งมีมั่งคั่งพรั่งพร้อมสวยๆรวยๆเชิดๆได้นะคะ ในปีนี้บอกเลยว่าจากภาพรวมที่ดูนะ คุณไม่ค่อยคิดเรื่องความรักเลยนะคะ ในตอนนี้คุณมองที่จะสร้างตัวมากกว่านะคะ และพอมาจบที่เดือนธันวาคมของปีนี้นะคะ คุณก็จะได้เริ่มต้นมองวางแผนโปรเจกต์หลายๆอย่างของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มากขึ้นนั่นเอง โครงการไอเดียบรรเจิดความคิดสร้างสรรค์ทั้งหลายของคุณเริ่มออกมาเยอะแล้ว แต่ถามว่าจะทำอะไรนั้นก็ขอให้คุณเลือกที่จะลงมือทำในแบบที่คุณถนัดก่อนดีกว่าให้มั่นคงก่อนนะคะ ไม่สามารถที่จะทำทุกอย่างได้พร้อมๆกันนะคะ โชคลาภในปีนี้ของคุณมาจากผู้หญิงนะคะ ที่เป็นเศรษฐีนีนะ อาจจะเป็นแม่ของคุณพี่สาวของคุณคนที่คอยสนับสนุนคุณทุกอย่างเนี่ย มาแบบฟุกๆ อยู่ดีๆเขาก็เข้ามาช่วยคุณนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในปีนี้นะคะ นางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการให้ชาวลัคนาราศีพฤษภตั้งเป้าจุดมุ่งหมายของคุณ ในเรื่องต่างๆของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ว่าอย่างไรคะ ใบแรกนะคะ เป็นคริสตัลนะคะ คุณอาจจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับหินอัญมณีหลายๆอย่าง ที่คุณไม่เคยได้เรียนรู้นะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถทักษะที่จะรู้ว่าอะไรเป็นคุณค่าที่ดี แร่ที่ดี สิ่งที่ดีที่จะทำให้คุณสามารถรับพลังงานและเติบโตจากเขาได้นะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคุณเป็นธาตุดิน คุณมีดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวของคุณเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องการเงินสินแร่ทุกอย่างนะคะ คุณจะสามารถสัมผัสได้เป็นอย่างดี ใบต่อมานะคะ การฝึกฝนนะคะ ทุกอย่างนะ เหมือนที่บอกนะคะ เขาอยากให้คุณหมั่นฝึกฝน นางฟ้าอยากให้คุณหมั่นฝึกฝนเรื่อยๆในทุกๆเรื่องนะคะ ทุกอย่างเป็นบททดสอบที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้และเติบโตขึ้นนั่นเองนะคะ และใบสุดท้ายนะคะ ทุกอย่างนะคะ คุณออกแบบเองได้ คุณเป็นศิลปะศิลปินในตัวของคุณเอง คุณมีความเป็นศิลปินในตัวเสมอ เพราะฉะนั้นแล้วชีวิตของคุณ คุณออกแบบเองเลือกได้อยากจะให้ผลงานชีวิตออกมาดีหรือไม่ดีในทุกๆด้าน เลือกที่จะแต่งแต้มสีสันในชีวิตของคุณด้วยตัวคุณเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า นิสัยอะไรของชาวลัคนาราศีพฤษภในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ที่จะเป็นตัวขัดขวาง ความสำเร็จของชาวลัคนาราศีพฤษภ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ใบแรกนะคะ การคิดไม่เหมือนคนอื่นนะคะ การที่มองโลกแปลกกับคนอื่นมากเกินไปนะคะ และเป็นคนที่ ยอมหักไม่ยอมงอนะคะ มีไอเดียความคิดที่ไม่เหมือนชาวบ้านแล้วเนี่ย มันก็จะยังทำให้คุณบางทีคำพูดของคุณอะ ทำร้ายคนอื่นโดยที่คุณไม่รู้ตัวและคุณมองว่าคุณไม่ผิด ด้วยนะคะเดี๋ยวไว้ทางนี้ดีกว่าเนาะ อ๋อขอโทษทีมันสะท้อนไป ไว้ทางนี้ดีกว่าค่ะ และใบต่อมานะคะ การไม่รับรู้ไม่เข้าใจอารมณ์ของผู้อื่น นะคะ ไม่ใส่ใจสนใจที่จะรับฟังใครเลยนะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคุณไม่ใช่คนที่อ่อนหวานทั้งๆที่ปกติคุณเป็นคนที่ สุภาพอ่อนโยนมากๆคนหนึ่งเลยเช่นกันนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ สิ่งหนึ่งที่ เป็นข้อเสียของคุณคือพอเวลาคุณโมโหหรือคุณตัดสินใจอะไรไปแล้วนะคะ คุณมักจะไม่เดินถอยหลังกลับ หรือหันกลับมามองว่า คุณพลาดอะไรไปนะคะ ไม่รับรู้ไม่สนใจว่า จะเป็นอย่างไรนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะรู้ว่ามันผิดมันไม่ถูกต้องก็ตามนะคะ ดังนั้นแล้วสิ่งนี้ก็จะทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆอะไรไปหลายๆอย่าง และเพื่อนร่วมทางคนรอบข้างที่คอยสนับสนุนคุณด้วยเช่นกันนะคะ และใบสุดท้ายนะคะ การมองโลกในแง่ดีบางอย่างที่มากเกินไปนะคะ ความสนุกสนานการกล้าริเริ่มครีเอทีฟความคิดสร้างสรรค์สิ่งนี้เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่พอมันมีมากเกินไปมันก็จะทำให้คุณน่ะ กลายเป็นคนที่ ไม่คิดเผื่อเรื่องราวบางอย่างเอาไว้นะคะ เพราะคุณจะมองว่าเออไม่เป็นไรโอกาสดีๆทุกอย่างของคุณมาได้เสมอ นั่นเองนะคะ และอัญมณีเสริมดวงของชาวลัคนาราศีพฤษภในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ มีอัญมณีอะไรกันบ้างนะคะ เรามาดูกันนะคะ ใบแรกนะคะเป็น คยาไนส์นะคะ จะเป็นออก แนวสีน้ำเงิน นั่นเองนะคะ เกี่ยวกับจักระ คำพูด ความคิดจักระด้านคอนะคะ ก็ขอให้กลับมาดูแลร่างกายตัวเอง ความมุ่งมั่นตั้งใจในตัวเองให้เยอะๆนะคะ ใส่ใจความรู้สึกของตัวเองในทุกๆด้านบ้างนะคะ และใบต่อมานะคะเป็น Clear Quartz นะคะ ก็คือขอให้คุณเนี่ยเป็น ใช้พลังงานของ Clear Quartz นะคะ ในการที่จะ ปลดปล่อยอารมณ์ความรู้สึกของคุณออกมาชำระล้างความรู้สึกของคุณให้มีความรู้สึกสดใสไม่ขุ่นมัว ไม่ขุ่นข้องหมองใจ มีการที่จะสามารถเริ่มต้นเรื่องราวอะไรใหม่ๆได้ดีเสมอนั่นเองนะคะ และใบต่อมานะคะ อัญมณีอันสุดท้ายที่เขาจะแนะนำให้คุณ นอกจาก Kyanite แล้วก็ clear quartz แล้วนะคะ และใบสุดท้ายก็คือ Amethyst นั่นเองนะคะ ก็คืออัญมณีแห่งสติปัญญาความเฉลียวฉลาดและการหยั่งรู้นะคะ จะทำให้คุณเนี่ยได้รับรู้ตัวตนที่แท้จริงของคุณ นับถือความเป็นตัวตน self-care ของคุณ self-worth ของคุณทุกๆอย่างนะคะ มากๆ คุณจะเห็นความจริงในโลกใบนี้และความรู้ความสามารถในตัวคุณที่สามารถทำได้จริงๆมากขึ้น เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเรื่องสุขภาพนะคะ เทพทูตราฟาเอลต้องการแนะนำอะไร ชาวลัคนาราศีพฤษภในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้บ้างนะคะ เรามาดูกันนะคะ ถามร่างกายของคุณนะคะ Ask your body for a message นะคะ ก็คือขอให้ฟังเสียงจากร่างกายของคุณว่าตอนนี้ร่างกายของคุณต้องการอะไร คุณต้องดูแลรักษาเยียวยาอะไรเขาบ้างนะคะ เพราะว่าบางทีคุณใช้งานเขาหนักเกินไปจนคุณไม่สนใจเขานั่นเองนะคะ acceptance นะคะ ยอมรับนะคะว่าร่างกายของคุณ ความสามารถของคุณในทุกๆอย่างมันมีขีดจำกัดในแบบของเขา คุณสามารถทำได้เท่านี้ก็คือคุณต้องทำได้เท่านี้นะคะ เคารพและยกย่องสุขภาพของตัวเอง อย่าฝืน ทำอะไรไม่ไหวก็อย่าฝืนนะคะ เพราะทุกอย่างมันมีระยะเวลาของเขานะคะ แล้วก็การดูแลจำกัดอาหาร โภชนาการทุกอย่างตอนนี้สำคัญมากๆ ต้องมาใส่ใจให้เยอะๆนะคะ จะใช้ชีวิตแบบเดิมๆ กินหลายอย่างในรูปแบบเดิมๆ เหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้วนะคะ และเรามาดูกันว่า ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการบอกอะไร ชาวลัคนาราศีพฤษภในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้บ้างนะคะ ใบแรกนะคะ ฟังให้มากๆนะคะ listen นะคะ ฟังให้เยอะๆ ฟังให้มากๆนะคะ หัดเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ ฟังทุกๆอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สามารถช่วยเหลือทักษะเยียวยาประโยชน์ของคุณไม่ว่าจะเป็นเพลงความรู้คนรอบข้างนะคะ และใบต่อมานะคะ Purification นะคะ การทำให้ทุกอย่างสะอาดบริสุทธิ์นะคะ ทำทุกอย่างให้กระจ่างใส ทำทุกอย่างให้มีความสว่างในตัวเอง และทำตัวคุณให้มีความสว่างในตัวเองนั่นเองนะคะ และใบสุดท้ายนะคะ บริหารเรื่องงานและชีวิตครอบครัวให้ดีนั่นเองนะคะ เป็นเทพีไอซิสนะ ดังนั้นแล้วเนี่ย ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆอย่างมันต้องมีช่วงเวลาที่จะต้องเหมาะสมในทุกๆด้านนะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภดูแลตัวเองให้ดีๆนะ เพราะครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านแนะนำคุณมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในเรื่องการงานการเงินปีนี้นางฟ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ ต้องการแนะนำ ชาวลัคนาราศีพฤษภว่าอย่างไรกันบ้างนะคะ ใบแรกนะคะ หันกลับเข้ามาหาธรรมชาตินะคะ ดูแลใส่ใจธรรมชาติร่างกายในตัวคุณ ปลูกต้นไม้ทำทุกอย่างให้ช้าๆ slow life อดทนรอคอย ให้ทุกอย่างออกผลอย่างยั่งยืนนะคะ และทุกๆอย่างที่คุณได้ลงมือลงทุนไปเนี่ย ต้องเริ่มลงทุนตั้งแต่วันนี้เหมือนการปลูกต้นไม้นะคะ ต้องมีระยะเวลา รอคอยให้ผลิดอกออกผลนั่นเองนะคะ ใบต่อมานะคะ Visualize Abundance in all form นะคะ คุณอยากจะให้ด้านไหนของคุณประสบความสำเร็จก็มองให้เห็นภาพที่ชัดเจนให้ครบทุกๆด้าน ว่าคุณอยากจะอยู่ในจุดไหนแบบไหนยังไงนะคะ ในเรื่องงานเรื่องเงิน สุขภาพหรือความรักก็ตามนะ ท่านบอกไว้เลยว่าคุณต้องเห็นภาพให้ชัดว่าคุณอยากจะอยู่จุดไหนแบบไหนและอย่างไร และใบสุดท้ายนะคะ ถึงเวลาที่คุณจะต้อง สร้างความโดดเด่นให้ตัวของคุณเองนะคะ ทำทุกอย่าง ให้ละมุนละไมและเป็นที่จับตามอง อ่อนโยนอ่อนหวาน เหมือนกับแสงจันทราที่มีการส่อง ลงมาในยามค่ำคืนนั่นเอง นะคะ เมื่อคุณเริ่มทำแล้วก็อย่าได้หยุด ที่จะฝัน หยุดที่จะตามตามความฝันของคุณนะ ไม่ใช่ว่าพอถึงเวลาเจอ ปัญหาอุปสรรคปุ๊บคุณย่อท้อคุณหยุดเลยนะคะ มันอาจจะต้องใช้เวลามากพอนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยๆเก็บมาเรื่อยๆนะ สะสมประสบการณ์ทุกอย่างนะคะ จ่ายเงิน จ่ายค่าบิลที่ค้าง จ่ายอะไรที่เป็นสิ่งที่คุณควรที่จะตอบแทนทดแทนหรือให้เขาเนี่ยคุณก็ให้ไปให้หมดนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเรื่องความรัก Romance Angel นะคะ ต้องการแนะนำอะไรชาวลัคนาราศีพฤษภในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บ้างนะคะ ปีนี้นะคะคุณจะได้เจอ soulmate คนที่เป็นคู่แท้ของคุณ ถ้าใครที่ยังโสดนะคะ หากคุณที่คิดว่าไม่อยากจะมีคู่แล้ว คุณก็จะได้เจอคู่ค้า คู่หู คู่คิดที่ดีสำหรับคุณนะ เป็นคนที่เป็นคู่แท้ให้คุณได้นะคะ และใบต่อมานะคะ ฮันนีมูนนะคะ คุณจะมีช่วงเวลาดีๆ ที่น่าจดจำสำหรับชีวิตคุณนะคะ ทำชีวิตของคุณในเรื่องความรักให้ enjoy sweet มีความสุข โรแมนติก ทุกๆด้าน และคุณจะมีการจดจำเรื่องราวความรักดีๆ ในตัวของคุณที่มากขึ้นนะคะ การเริ่มต้นความรัก อย่างรีบด่วนนะคะ ทำทุกอย่างให้ romantic feeling ทำทุกอย่างให้คุณรู้สึกมีคุณค่าในเรื่องความรักนั้นๆ ดูแลรักษาทนุถนอมคนข้างกายของคุณให้ดีๆนะคะ เพราะการที่คุณจะเจอ เพื่อนคู่หู คนรักที่ดี หรือเพื่อนสนิทดีๆแบบนี้ในชีวิตไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนั่นเองนะคะ ก็คนเหล่านี้เป็นคนที่คู่ควรถ้าเขาคอยสนับสนุนเรื่องราวดีๆให้ตัวคุณพัฒนามากขึ้นต่อไปนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องยูนิคอร์นนี้ต้องการแนะนำหรือบอกอะไรชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆท่านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้บ้างก่อนที่จะจากกันไปนะคะอ่ะใบแรกนะคะ Listen in your true feeling นะคะขอให้ฟังความรู้สึกจริงๆในใจของคุณนะไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบใดก็ตามนะก็รับฟังเสียงภายในจิตใจของคุณให้ดีนั่นเองนะคะความรู้สึกจริงๆไม่โกหกนะคะและใบต่อมานะคะ Let go of the stress นะคะปล่อยความเครียดทิ้งไปนะคะทำให้ชีวิตมีความ enjoy ทิ้งความเครียดไว้ข้างหลังและก้าวต่อไปอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งมันออกไปซะนะคะอ่ะและใบสุดท้ายนะคะเป็น imagination นะคะคือการ imagine นั่นเองก็คือการจินตนาการใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์อย่าหยุดที่จะมีการจินตนาการเพราะจินตนาการจะทำให้คุณก้าวไปถึงฝั่งฝันในสิ่งที่คุณคาดหวังและทำให้คุณมีความสุขสนุกสนานได้ทุกๆวันนั่นเองนะคะยังไงก็ขอขอบคุณชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆท่านที่คอยสนับสนุนแม่หมอมาตลอดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการผลิตคลิปดีๆให้ด้วยนะคะดูดวงส่วนตัวทักแชท inbox ได้เลยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกๆคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ